SCP ศูนย์สี่เก้า สัมผัสมรณะ หรือหมอกาฬโรค The Plague Doctor ระดับยูคลิดมีลักษณะคล้ายมนุษย์ สูงประมาณ หนึ่งจุดเก้า เมตร สวมชุดของหมอกาฬโรคในศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก ชุดคลุมสีดำและหน้ากากจะงอยปากที่เห็นนั้น ไม่ใช่เสื้อผ้า แต่เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่งอกออกมาจากกล้ามเนื้อและกระดูกของเขาเอง เขาสามารถพูดได้หลายภาษา มักจะเน้นภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสยุคเก่า มีความสุภาพและเรียบร้อยในระดับวิญญูชน เพียงแค่ SCP ศูนย์สี่เก้า สัมผัสถูกตัวสิ่งมีชีวิตใดก็ตาม ด้วยมือเปล่า สิ่งมีชีวิตนั้นจะหยุดการทำงานของระบบร่างกายทั้งหมดและเสียชีวิตลงอย่างทันที หลังจากฆ่าเหยื่อแล้ว เขาจะนำศพออกมาผ่าตัดโดยเครื่องมือแพทย์ที่เขาพกมาในกระเป๋า ซึ่งไม่รู้ว่าเขาเอาออกมาจากไหนได้เรื่อยๆ เพื่อรักษาเหยื่อเหล่านั้น ศพที่ผ่านการผ่าตัดและฟื้นคืนชีพขึ้นมา ในลักษณะคล้ายซอมบี้ที่ไร้สมอง เดินไปเดินมาอย่างไร้จุดหมาย และจะก้าวร้าวมากหากถูกขัดขวาง ศูนย์สี่เก้า เรียกสิ่งนี้ว่าการรักษาที่สำเร็จผล SCP ศูนย์สี่เก้า ยังเชื่ออีกว่าโรคใบนี้กำลังเผชิญกับโรคระบาดที่ร้ายแรง แปลว่าโรคห่าหรือกาฬโรค เขามองว่าภารกิจเดียวในการใช้ชีวิตของเขาคือการกำจัดโรคนี้ให้หมดไป และเขามักจะหงุดหงิดหรือก้าวร้าวมากขึ้นทันที หากเขาสัมผัสได้ว่าใครมีเชื้อนี้อยู่ แต่ปัจจุบันสถาบัน เอส ซี พี ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าโรคที่เขาพูดถึงมันคืออะไรกันแน่ บางทฤษฎีเชื่อว่าเป็นอารมณ์ ความเป็นมนุษย์หรือแม้แต่ความตาย เขาถูกกักกันไว้ในห้องวิจัยมาตรฐานและมักจะได้รับอนุญาตให้ทำการผ่าตัดซากสัตว์เพื่อความสงบทางจิตใจ ตราบใดที่เขายังให้ความร่วมมือกับนักวิจัย